4EVE สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตังเมจะมาทำตามที่ทุกคนเรียกร้องเข้ามาเยอะมากว่าตังเมจ๋าทำ React T-Pop Stage หน่อยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค คอมเมนต์คือถล่มทลายเวอร์กับการที่บอกว่าให้ตังเมต้องทำแล้วนะ T-Pop Stage เนาะเอา Trick or Treat กับ Booty Bomb มาขึ้นเวทีแล้ว วันนี้ตังเมก็เลยจะมาดูว่า <laughs> ความ Booty Bomb ความ Trick or Treat เนี่ย ถ้าขึ้น stage แล้วอ่ะจะดีงามขนาดไหน เราอาจจะมา recap เล็กๆ น้อยๆ หลังเพลงจบเพื่อให้ทุกคนได้มีความรู้สึกที่อินไปกับตังเมมากขึ้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูทั้ง 7 สาวพราวเสน่ห์ไปด้วยกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค ก่อนไปดูกันนะครับผมเรามีนัดกันทุกๆวันพุธนะครับผมกับตอมอรีแอค Live X4EVE นะครับ เป็น live stream ที่ตังเมจะมาพูดคุยกับ For I แบบสดๆ และก็ดูคลิปรายการที่ 4EVE ไปออกนะครับผมวันพุธมีนัดกันอย่าลืมเจอกันนะ เริ่มกันที่เพลงแรกเลยนะครับผมเป็นเพลง Trick or Treat นะครับผมไปดูกันเลย แค่พูดว่ารัก ที่ล็อกอะไรนะ ลืมชื่อเลยว่ะ ที่บอกว่าไม่ได้รักนะไม่ได้หลอกที่ก็ทีดใช่ไหม
บอกว่าไม่ได้รักนะไม่ได้หลอก Trick or treat.
อุ้ยมีฉากด้วยอ่ะ อุ้ยหลายสีจังเลย อุ้ยถือลูกแก้วเหรอ อุ้ยเป็นสีไวโอลินหนึ่ง โอ้ยชุดใน MV เลยนี่ อุ้ยชุดฟ้าชุดเขียว
เรื่องวันก่อนเธอก็ใจผิดไป Yo baby I never lie เอ๊ะเดี๋ยวสิเขาก็แค่พี่ชาย Sorry if I made you cry ขอมาถามว่าฉันคิดไง
ไง
ยังไม่รู้แต่อย่าเพิ่งคิดไปไกล
คิดไปไกลนะ
ก็งานมันยุ่งเลยไม่ค่อยได้โทรไป Baby boy baby boy บอมบอมบอมไม่ได้ใจร้ายแค่ชอบเห็นเธอข้างในก็อยาก
โอ้ ย ใจร้าย อุ้ยฉากปังมาก เหมือนยก MV มาเลยอ่ะ
วนเวียนอยู่ใน
ในหัวใจเธอทั้งวัน
ก็เธอ take care 'cause
ดีจี
ไม่ต้องรีบร้อนตอนนี้มันกำลังดีจะรีบฉันเลยก็คงไม่หนุกแล้วสิ You better stop
กำลังดี แล้วสิ มีจานฮ่าฮ่า
ที่เธอดูไม่มั่นใจ
โอ้ยฮันนา โอ้ย
เธอคงจะรู้สึกว่าฉันนั้นแปลกไปู
สวยมากเลยผมชมพ
แต่ถ้าเธอลองมองตากันจะรู้
โอ้ยวันนี้เป็นแกละแต่เป็นแกละเปลียแกะเปรียวอะแกะเปีย
แล้วเธอจะ
เธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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 
รักจริงนะไม่หลอก
ลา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 
แต่จะรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนอย่าให้ต้องรีบฉันเลยเลย Need a little bit, need a little bit Of your love, love. Trick or treat, trick or treat. I like that, I like that. A little bit of your
ความ RCG ข้างหลังก็มีดูเป็น candy candy
แค่ลองว่าไม่ได้
ไม่ได้รักนะไม่ได้
หลอก
ไม่ได้รัก
ไม่ได้ที่ไร
เอ อ
ที่ชอบเห็น
เออ เห็นนะโอ้ ปังอยู่ เด่นทุกคน
วนเวียนอยู่ใน
ในหัวใจเธอทั้ง
Take care กันสัก
จีจี
ไม่ต้องรีบร้อนตอนนี้มัน
กำลังเจ
รีบฉันเลยก็คงไม่นก
แล้วสิ stop ฮ่า
เธอจะดูไม่นั้นใจเอาซะเลย เธอคงจะรู้สึกว่าฉันนั้นแปลกไป
อุ้ย
เรามองตากัน
ชุดใน MV เลยเวอร์
ก็เธอ
คิดเองทั้งนั้น
แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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 รักจริงนะไม่หลอกลาลา
อุ้ยชอบชุดอ่ะ ชุดสวยมากเลยอ่ะ
ให้เธอไปไหนอย่าให้ต้องรีบฉันเลยเลย 'Cause I need a little bit, need a little bit of your love.
โอ้ยพาชสวยมากเลยอ่ะอาหมวยของเฮีย <laughs> อาหมวยของเฮียโอ้ปังไฟชุดเขียวเขียวเวอร์
แค่หลอกว่าไม่
ไม่ได้รักนะไม่ได้หลอก
Trick or treat ไม่ได้อยากจะเล่นตัวเค้กเอาให้ชัวร์
เออ
เปลี่ยนไปสักวัน
อ่าฮะ
ขอให้จริงใจไม่ใช่แค่
จริงจัง
อยู่ในช่วงโปรโมชั่น
That's right.
ถามใครต่อใครว่าสรุปฉันยังไงก่อนที่เธอจะได้ใจ Boy you better think
Twice.
Now it's my turn to roll the dice. Mini mini money.
เมาหุย
แล้วเธอจะรู้
โอ้โอ้ยชุดใน MV ทั้งคู่เลยอ่ะ มีเอาเปลี่ยนด้วย เสียงเพี้ยนหมดกู
แต่เธอรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหน อย่าให้ต้องรีบฉันเลยเลย 'Cause I need a little bit, need a little bit of your love.
เออโอ้โจลีชุดแดง
Trick or treat. I like that, I like that.
เออ ปังน่ะ
Love. แค่หลอกว่าไม่ได้
โอ้ยจะจบแล้ว อุ๊ย ชุดสีม่วงอ่อนกับผมชมพู เออถ้าจบ ถ้าจบ เออ เออ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ T-POP Stage เพลง Trick or Treat นะครับผมเพลงนี้เราจะเห็นได้ว่าน้องๆมีการ ใส่ costume ที่เป็น costume ใน MV เลยใช่ไหม ตรงนี้เป็น costume ใน MV เลยใช่ไหมครับผมที่เราได้ทำการ react ไปแล้วไหนๆก็พูดถึงนะจ๊ะ ขอขาย react ก่อนเลยนะจ๊ะว่าตะเมเพิ่งทำการ react นี้ไปนะครับผมเราสามารถไปติดตามดูได้ที่ลิงก์ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวตะเมจะขึ้นตัว i ไว้ให้นะจ๊ะ อย่าลืมไปกดดู react ให้ตะเมด้วยนะครับผมสำหรับ Trick or Treat นะจ๊ะ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะ โอเค ต่อ เนี่ย น้องๆก็มีการใส่ชุดใน MV มาเต้นนะจ๊ะ แต่ทรงผมมีการเปลี่ยนไป แต่ละคนก็คือทรงผมมีการเปลี่ยนไปอย่างแฮนนาจากที่มัดเป็นก็จะเป็นปล่อยอย่างผมแกละของอาเอยก็จะมีความแบบมีเปียมีเปอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นทุกคนแต่ละคนมีความเปลี่ยนทรงผม แต่ชุดก็คือดึงมาจากใน MV เลยนะครับผมเราจะเห็นว่า มีความน่ารักเหมือนเดิม รู้สึกว่า เอ้ย มันคือความดีงามนะจ๊ะของ stage นี้นะครับผมกับชุดที่มัน colorful มันเข้ากับเทศกาลฮาโลวีนมันจะมีความ candy candy มีความแบบได้กลิ่นอายอะรู้ว่าแบบเป็นฮาโลวีนอย่างเงี้ยมีความนะ ทุกคนก็น่าจะคิดเหมือนตังเมว่าเอ้ยดีนะจ๊ะเป็น stage show ที่ดีมากๆ และที่สำคัญมีการเล่นเอฟเฟกต์มีการเล่น CG เปลี่ยนชุดด้วยเนี่ยโอ้เราได้เห็นการเปลี่ยนชุดและเห็นการเต้นที่เต็มที่มากขึ้นเรารู้สึกเลยว่ามืออาชีพนะจ๊ะน้องๆโตขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพจริงๆแต่ละคนก็คือความดีงามนะก็คือบอกเลยไม่ชมมากแล้วเพราะชมไปตอน MV หมดแล้วนะครับผมเราก็เห็นได้เลยแต่ T-Pop Stage เนี่ยทำไมจะเห็นได้ว่าจุดอ่อนใช้คำว่าจุดอ่อนได้ไหมตัว stage เองอะ ไฟ ยังถือว่าน้อยไปนิดนึงแสงที่เข้าสู่ตัว ศิลปินอะตังเมรู้สึกว่ามันยังน้อยไปนิดนึงมันรู้สึกว่าแสงอะมันไม่ค่อยตกข้างหน้ามันไปตกข้างบนตกข้างๆซะเยอะนะจ๊ะถ้าเข้าข้างหน้าได้เหมือนเกาหลีอีกนิดนึงเนาะมันก็จะทำให้ผิวมันดูเปล่งปลั่งขึ้นนะจ๊ะโอเคครับผมนี่เป็นการ recap ของทางเพลง Trick or Treat ที่ขึ้น stage นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู Booty Bomb ต่อกันเลยดีกว่าว่าน้องๆจะทำออกปังขนาดนี้คือแบบรอมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเป็นเพลงที่เต้นยากมากนะจ๊ะ <laughs> ตอมอรีแอค โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดู Booty Bomb ต่อกันเลยดีกว่าว่า เขาจะเต้นได้เหมือนใน MV ไหมแรงจะตกไหมหรือ costume จะปังขนาดไหนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูน้องๆ twerk twerk กันเลยดีกว่าจ้า
Yeah. 4EVE.
Shake it out shake it make your heart goes boom oh
Let go.
oh
Yeah, my booty bomb bomb,
oh
bomb,
oh
bring it back.
oh
Yum yum,
oh
bomb bomb like a bubble gum gum.
oh
Itty bitty boy, you better watch
bomb bomb เอ้ bomb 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 เออ
Bomb bomb, yeah,
boom boom boom
yeah.
bam มแบม
แค่อยากเข้ามาใกล้กันอีกนิด Come and get to know me ไม่อยากให้เธอเข้าใจผิดอย่าเพิ่งจัดกันแบบนี้อยากให้ฉันเป็นแบบไหนเป็นอย่างง้นเป็นอย่างแง
โอ้ย เออ stage มีความต่อแถวนะจ๊ะฉากนี้มีความต่อแถว
ให้เรียบร้อยขึ้นหน่อย
เออ
นิดกระโปรงสั้นหน่อย
เออท่าเต้นมีความ
ลบไปนี้ถ้าเธอนั้น
ท่าเต้นมีความได้ไปกับเนื้อเพลง
Like a kid you need to real
อันนี้
Bomb bomb ไม่ใช่ซีรีส์
โอ้โอ้โอ้ อุ้ยมีการมุดมุดด้วยนะจ๊ะ
Like a kid you need to real
อันนี้
Bomb bomb ไม่ใช่ซีรีส์
โอ้พันช์เออ
Be yourself ไม่ต้องปลอมทำไมต้องมัวแต่อยู่ในกรอบชีวิตนะไม่ใช่
ไม่ใช่รูปถ่าย
Tryna be me ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักเข้าใจนะ
โอ้ยสวยแฮนนา อุ้ย ทุกคนอาจจะไม่สังเกตเห็นนะครับผมแต่ตังเมสังเกตเห็นว่ามันเป็นการแปลแถวที่ตังเมไม่คิดว่าคนไทยจะทำได้นะจ๊ะ เออไหนๆก็หยุดแล้วก็ขอ recap ไปด้วยเลยละกัน ทุกคนดูฉากนี้นะ
Just tryna be me
ตอนแฮนนาขยับไปข้างหลัง
ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักเข้าใจนะให้เป็นแบบ
อ่ะกลายเป็นวงกลมเฉยอะ คือแบบนี่คิดแล้วว่าแฮนนาจะต้องชนกับโจลินอะไม่ชน เฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าวงคนไทยสามารถแปลแถวแบบรวดเร็วอย่างนี้ได้แล้ว ดี ระดับขึ้นอีกเยอะเลยนะจ๊ะ ต่อ
ใครก็คงไม่ไหว
ไม่ไหว
ได้โปรดจะช่วยเข้าใจได้ไหม
โอ้ No you know you know
You know you know you know you know why One over over no แค่เธอได้ลองเปิดใจให้กันแล้วเธอจะรู้ว่ารักเธอ
โอ้มีเลื้อยด้วยอ่ะ
Follow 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 me
โอ้มีเตะขา
Do it do it Yeah my booty bomb bomb
racking ด้วยอ่ะ
When I bring it back back got that candy yum
ยำ
Yeah my booty bomb
บอม
Bubble gum
กำ
Itty bitty boy you better watch
บอมบอมอ่ะบอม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 บูมบูมแบมแบมแบม
Got my lip gloss on, feeling like a million but haters, huh? Come on, come on, come and get
เออ
Tryna tame me แต่ถ้าไม่มี XP จ้างให้จับก็ไล่ไม่ทันอย่า
พี รูป HD
I'm original ไม่เห็นต้องบอกให้ใคร
ไหนหลายเม
บอกไม่ใช่ your style แต่ก็ยังมาส่งใน
IG
I'm not typical hot yeah you know you like me 4EVE ถ้าใครไม่เก็ตก็ come and check
โอ้ไฟโอ้ได้ไฟเฮ้ย น้องไฟของไอายเออ ดีมากขอดูมรอม ปังมาก เออ เนี่ย feel ดี
ถ้าใครไม่เก็ตก็ come and check
เออ ได้ได้โว้ย มาโว้ย มาโว้ย มาโว้ย
อะไรที่มันทำได้
อุ้ยอายสวยมากเลยลูก
ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนไปอีกสักแค่ไหนแต่ว่าฉันนั้น
เห็นหน้าโว้ยเห็นหน้ามาแล้วโว้ย มาแล้วแดนเซอร์มาแล้ว
ตามใจ Come on come and shake my stuff because I
อุ้ยเดี๋ยว หุยเราได้เห็นใน stage มายมีความแรป
เปลี่ยนไปไม่ต้องไปสนใ
เออ โอ้ ชอบจังเลย เออกำกำบอมบอมไลค์อ้าว เฮ้ โอ้โห racking เยอะมากเลย น้องพื้นฐานการเต้นน้องขึ้นอีกเยอะเลยอะ like bomb ว้าว เอ้า เอ้า yeah hey แบมแบม บอมบอมแบม เออ ฟังเพลงนี้โคตรมันเลยอะมัน โคตรมัน
โอ้ยการจับมุมหนึ่งนะเมื่อกี้
โอ้ย ปังมากปังมาก โอ้ย ความรู้สึกเหมือนส่งเด็ก เต้นอะเด็กที่เราสอนเต้นขึ้นเวทีแล้วแบบโอ้ยได้ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกเราภูมิใจในตัวน้องมากเรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยเกิร์ลกรุ๊ปเมืองไทยหนูไประดับโลกได้แล้วนะ อัดอีกหน่อยฝึก feel แบบปังๆอีกหน่อยหน่อยเดียวอะหน่อยเดียวเล่นกล้องอีกหน่อยนะจ๊ะแบบฝึกเลยแบบจริงจังแบบจริงจังจริงๆอย่างเงี้ย ขึ้นได้เลยไปชิงได้เลย โอ้ยดีโว้ยนะจ๊ะอันนี้ตั้งมีขอเป็นกรณีพิเศษนะครับผมตั้งมีขอฟังเพลงนี้อีกรอบนะจ๊ะได้ไหมทีมงานอีกรอบนะจ๊ะ ตั้งไม่รู้สึกเพลงนี้ต้องฟังสองรอบโว้ยมีใครฟังเกินสองรอบบ้างอะแนะนำแนะบอกไม่ใช่บอกมาบอกมาเออ เออ go boom woo เนี่ยดู acting แต่ละคนดู feeling ดิทุกคน กำ บอมบอมแหละบอม ไฟ เออไฟไฟเออเพลงนี้เขาบอกว่าไฟมากนะจ๊ะบอกเลย แบมแบม ก็ไอ้ก็นิดจริงเดนโนมิ แบบนี้ โงนเป็นอย่างเงี้ย
พูดอะไรไม่รู้ไม่เคยได้ยินอะไร บอกให้เรียบร้อย
หน่อยหน่อยนิด สั้นไหมค่อยมีเช็ด
โลกใบนี้ทุกท่านในใจ but I just do it for me อย่ามา treat me like a kid you need don't read what on me
เออ
ไม่ใช่ซีรีส์ rom
คอม
ทำเป็น wrong form be yourself ไม่ต้อง
เออ
ไม่ต้องมัวแต่อยู่ในกรอบ
แฮนนาสวยมากชุดนี้คือหนูสวยมาก
ให้เป็นแบบ
ใครก็คงไม่ไหว
ได้โปรดเธอช่วย
เข้าใจได้ไหม you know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  why เออ
แค่เธอได้ลองเปิดใจให้กันแล้วเธอจะ
ภูมิใจมากน้ำตาจะไหลแล้วอะ
Let me show you how I do it, do it.
ภูมิใจมากนะจ๊ะ ก็ในเมื่อพอดแล้ว ขอขายของหน่อยละกันนะจ๊ะ ใครยังไม่ได้ดูตังเมรีแอค Booty Bomb ฝากดูด้วยนะจ๊ะ <laughs> ขึ้นตัวไอตรงนี้เลยนะจ๊ะ ขึ้นตัวนี้นะจ๊ะ ไปดูด้วยนะครับผม เป็นยังไง แล้วมามันไปกับตังเมต่อ ไปดูกันเลยจ้า
Yeah, my booty bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb.
โอ้ย
When I bring it back back, got that candy yum yum.
ตอนนี้ร้อน มากเลยอะรู้สึกอยาก
Yeah, my booty bomb bomb, like a bubble gum gum.
ลุกขึ้นเต้น
Itty bitty boy, you better watch it bomb bomb like bomb, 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 bomb. Yeah, boom, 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 yeah, bam.
ตาออม หัวอาอายวางที่มือตาออมพอดีเป๊ะเลยดูนะ
Bomb, bomb, yeah, boom.
<laughs> ดูดิ หัว ตาออมวางมือบนหัวอายพอดีเป๊ะเลย กดหัวน้องอะไรขนาดนั้นลูก
Bam, bam. Got my lip gloss on, feeling like a
อุ้ย
but
พันช์เพลงนี้ก็เหมาะกับพันช์น่ะ
Tryna tame me แต่ถ้าไม่มี XP จ้างให้จับก็ไล่ไม่ทันอย่า
วูช
Original ไม่เห็นต้องบอกให้ใคร
มาไลเมง
Your style แต่ก็ยังมาส่งใน
ไอชี เนี่ยชอบฝ้ายอันนี้มากฝ้าย งามขนาดไอชา
พร่ำบอกเอาไว้ อะไรที่มัน
โอ้โหแต่งหน้านี่คืออายสวยมากเลยอะ
สักวันได้ไหม ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนไปอีกสักแค่ไหนแต่ว่าฉันนั้นจะไม่
แฮนน่าชุดนี้คือดีมากขอชมอีก ไม่ โอ้ เออ เออ แบกเออ ตาสาย บามบามไลค์ เฮ้เฮ้ น้องทเวิร์กเก่งมากเลยอ่ะบอมบอม โอ้ชอบ ฮัช สาแก่ใจช้อยนัก ตาออมหนูสวยมากเลยนะจ๊ะ สวยทุกคนงามทุกคนพันเพลินโอ้ยงามอำหมวยของเจ้เออดี ก็อาจจะ recap แบบสั้นๆนะจ๊ะ ก็ตังเมรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะติสำหรับ Booty Bomb เลย เรารู้สึกว่าน้องๆอ่ะได้ทำการซ้อมมาอย่างดีเยี่ยม น้องๆได้ทำการฝึกมาอย่างเยอะนะจ๊ะ feeling ไม่ต้องบอกเลยแล้วเรื่อง choreograph เรื่องการเต้นคือ ถ้าเต้นคือดีไม่มีตรงไหนขัดเลย เรารู้สึกว่าเราดูแล้วเราไม่ขัดอารมณ์ขัดใจใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ ที่ขัดใจมีอยู่อย่างเดียวเลย นั่นก็คือการถ่าย เรารู้สึกว่า T-Pop Stage มันมืดอะทุกคนคิดเหมือนตังเมไหมมันมืด มันมืดไป เรารู้สึกว่าถ้ามันสว่างนี้กว่านี้นะ มันจะเป็นอะไรที่เฉิดฉายกับน้องๆมากๆเลย มันจะทำให้น้องๆดู แจ่มจะแดมแจ่มว้าวมากๆนะครับผมบอกเลยนะจ๊ะ แต่โดยรวมคือ 10 เต็ม 10 ทุกเพลงทั้ง Trick or Treat และ Booty Bomb เลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับ React ของตังเมทั้ง Trick or Treat และ Booty Bomb หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมอย่าลืมนัดของเรานะครับผมทุกวันพุธเวลา 3 ทุ่มตรงกับตอมอรีแอค Live X 4 Eve เรามีนัดมาเจอกันทุก3 ทุ่มอย่าลืมนะจ๊ะ โอเคครับผมสุดท้ายนี้ตังเมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ตังเมด้วยนะครับ มีอะไรที่อยากให้ตังเมทำมีอะไรที่อยากบอกตังเมคอมเมนต์นั่นได้เลยจ้า วันนี้ตังเมต้องขอตัวไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
Bomb, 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 yeah, bam, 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 bomb, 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 yeah, bam, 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 yeah, my booty bomb bomb.